S2S Selected Personalized Food ระบบที่ช่วยเลือกอาหารเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเอง จากประสบการณ์เกือบ 10 ปีที่ลงพื้นที่เกษตรกรในหลายแห่งของประเทศ รวมถึงอำเภอเกาะสมุย อบต.บางโพอำเภอเมือง อบต.ท่าเคย ทุกคนล้วนประสบปัญหาเดียวกันที่ไม่สามารถขายสินค้าสู่ตลาดได้ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบ S2S Selected Personalized Food ผู้บริโภคสามารถระบุผลิตภัณฑ์ที่ชอบ อาหารที่แพ้หรือไม่ชอบ โรคประจำตัว รวมถึงประวัติการรักษา เพื่อให้นักกำหนดอาหารช่วยเลือกและวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสุขภาพของคนคนนั้น นอกจากนี้ผู้บริโภคยังสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้โดยตรง โดยระบุคำค้นหา เช่น ชื่อแบรนด์ ชื่อสินค้า หมวดหมู่สินค้า กลุ่มตามที่นักกำหนดอาหารกำหนด หรือราคาได้อีกด้วย สินค้าที่เลือกซื้อนั้นก็จะไปอยู่ในตะกร้าสินค้า และชำระเงินด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย สำหรับเกษตรกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น ระบบจะอำนวยความสะดวก โดยให้เกษตรกรสามารถเพิ่มสินค้าใหม่ได้ด้วยตัวเอง ระบุชื่อสินค้า ระบุหมวดหมู่สินค้า ระบุรายละเอียดสินค้า รายละเอียดอื่นๆ ข้อมูลของการขาย และใส่รูปภาพของสินค้าลงไปในระบบ เกษตรกรจะสามารถเห็นสินค้าของตัวเองในทุกผลิตภัณฑ์ในทุก SKU ได้ และสามารถสร้างส่วนลดให้กับลูกค้าของเขาด้วยตัวของเขาเองได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้วระบบก็จะสามารถช่วยขายของได้ 24 ชั่วโมง ช่วยแจ้งเตือนเติมสินค้าในสต็อก ช่วยเก็บข้อมูลผู้บริโภค เชื่อมต่อ Payment Gateway ช่วยตรวจสอบสลิปปลอม และแจ้งรายรับแยกเป็นรายบุคคลในแต่ละวันได้ นอกจากพัฒนาในเว็บไซต์ เรายังพัฒนาควบคู่กันไปที่เป็นระบบที่ทำได้ในมือถือ เพื่อแก้ปัญหาการที่เกษตรกรไม่สามารถทำการตลาดเพราะมีต้นทุนสูง การไม่มีอีเวนต์ไปออกงานทำให้เขาขายสินค้าไม่ได้ หรือแม้ว่าจะไปอยู่แพลตฟอร์มไหน สินค้าก็ขายไม่ได้อยู่ดี ด้วยจุดมุ่งหมายที่เกษตรกรจะมีรายได้และมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคโดยเฉพาะผู้ป่วยและครอบครัวจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ